นั่น นั่น เออนั่น โน่นอยู่ในป่าโน่นน่ะเยอะแยะเลย นั่นน่ะเขี้ยใหญ่ๆนั่น เออ เข้าไปในป่ายิ่งเยอะเลยนั่น โน่นมันเลื้อยไปตรงโน้นน่ะคุณ
พอเลยบ้างไม่ได้ นะพอยัง
นั่นน่ะยอดงามๆเนี่ยเอาสิ
มันมืด มืด พอ
นั่นยอดหนึ่งอ่ะใหญ่ๆนั่น นั่น อยู่ขวามือคุณอ่ะ โอ้ซ้ายมือคุณน่ะนะ นั่นเออนั่นน่ะต่อหน้าคุณอ่ะ
มือ
มีอุ้ยตาถั่วจริงๆอยู่ตัวนี้ นี่เนี่ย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  เนี่ย เออ ยอดใหญ่เลย
พอ
พอแล้ว หลายๆเลย